บรรยากาศอบอุ่นเต็มไปด้วยพลังของการให้ของ ห้า สโมสรไลออนจากสมุทรสาครและกรุงเทพ
Mission Mission
งานนี้จัดโดยสโมสรไลออนสมุทรสาคร สโมสรไลออนสาครบุรี สโมสรไลออนกระทุ่มแบน สโมสรไลออนบ้านแพ้วไทยรามัญ และสโมสรไลออนตากสินกรุงเทพ ณ ห้องประชุมโรงแรมเซ็นทรัลเพลสสมุทรสาคร เริ่มต้นด้วยพิธีรับสมาชิกใหม่ ต้อนรับคนรุ่นใหม่สู่ครอบครัวไลออน
สมาชิกใหม่นะครับสโมสร สาครบุรีครับคนที่อยู่ในสโมสรก็รู้สึกว่าการทำความดีมันมีความสุข สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พวกเรา จะช่วยเหลือได้ ตามอุดมการณ์การเป็นผู้ให้ ที่เราได้ตั้งใจ เราจะดำเนินรอยตาม รัชกาลที่สิบซึ่งจะ ทำให้พวกเรานะครับนำพาสิ่งดีๆให้กับเหลือได้ไม่ว่าจะเป็นกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์
ขอประกาศให้บุคคลที่อยู่ในณที่นี้ทราบว่าท่านทั้งหลายที่เป็นสมาชิกใหม่ มีศักดิ์มีสิทธิ์ที่จะใช้คำนำหน้าชื่อว่าไลออนในกิจการของไลออน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จมีความสุขในกิจกรรมของไลออนสืบไป
ขอต้อนรับทุกท่านด้วยมิตรภาพด้วยรอยยิ้มด้วยความอบอุ่นและเราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน นะครับขอยินดีต้อนรับสู่บ้านแห่งการให้บ้านของไลออนครับ
ท่านจะรู้ว่าการเป็นผู้ให้เนี่ยมันมีความสุขอย่างไร
ความสุขกับการเป็นผู้ให้และเป็นความสุขของตัวเองตลอดไปครับ ได้รวยล้นมั่งคั่งและมั่งมี ร่วมช่วยเหลือผู้คนน้อยด้อยโอกาส ให้สามารถยืนอยู่กู้ศักดิ์ศรี บุญกุศลที่ทุกท่านทำแต่ความดี ทั้งชีวีสุขสันต์นิรันดร์เทอญ
เดี๋ยวเดินมานะคะเดิน เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญทุกท่านค่ะยินดีกับนายกนวพรนะคะนายกสมชายนายกพิรมนะ
ยี่ไรครับยี่ไรครับยี่ไรครับ
ต้อนรับนะคะ
รับสมาชิกใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถึงพิธีสถาปนาคณะกรรมการปี สองห้าหกแปดถึงหกเก้า ขอต้อนรับผู้นำชุดใหม่ที่จะพาสโมสรเดินหน้าสู่อนาคต
ผมขอทำพิธีสถาปนาสั้นๆในนามไลออนสากล ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณห้าสโมสรทั้งหลายที่ได้มีการเรียนเชิญผมให้มาทำพิธีวันนี้ องค์กรที่อยู่ได้ร้อยแปดปีไม่ธรรมดาเราเป็นหนึ่งในล้านสี่แสนคนองค์กรแห่งการให้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไลออน ขอให้คำมั่นว่า ข้าพเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่ กรรมการบริหารสโมสร ของสโมสรหน้าที่ อย่างดีที่สุดนับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป อะไรขอให้เป็นโครงการดีๆสักหนึ่งโครงการดีๆที่สร้างศรัทธาธรรมทำแล้วก็ชอบทำแล้วสังคมเชื่อทำแล้วสมาชิกช่วยทำถ้าท่านมายืนเหมือนผมก็จะเห็นรอยยิ้มและความมั่นใจของนายกนะมันก็ตกไม่หยุดเลยนะเนี่ย เห็นรอยยิ้มเห็นความมั่นใจอย่างนี้เรารู้สึกดีมากๆทำงานไม่มีเงินเดือนเนี่ยสำคัญมากๆไว้
ผู้นำไลออนทั้งห้าสโมสร ได้พลังกันเต็มเปี่ยมเลยครับ
ว่าด้วยความสามารถความตั้งใจและจิตใจอันเสียสละของท่านจะนำพาสโมสร ให้ประสบความสำเร็จ
นี่แหละครับไลออนไม่ใช่แค่สโมสร แต่คือครอบครัวของคนที่อยากเห็นโลกน่าอยู่ขอขอบคุณทุกท่าน แล้วพบกันใหม่งานหน้าจ้า